กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 8 ได้ตรวจสภาพความพร้อมรบ พร้อมทั้งได้นำกำลังพลจิตอาสานะคะ ร่วมทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณวัดบึงสว่าง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 ค่ะ พันโท ธิติพงษ์ หล้าสุพรหม ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 8 ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการตรวจสภาพความพร้อมรบของหน่วยณ ค่ายมหาศักดิ์พลเสพ โดยได้กล่าวให้โอวาทเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ รวมถึงมอบแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพแก่กำลังพล พร้อมทั้งได้เน้นย้ำความสำคัญของความมีวินัย ความเสียสละ และความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจค่ะ จากนั้นได้นำกำลังพลนะคะในหน่วยร่วมกิจกรรมเดินทางไกล เพื่อทดสอบสมรรถภาพและความพร้อมของหน่วยในการปฏิบัติภารกิจตามบทบาทหน้าที่ของทหารกองทัพบก ทั้งในยามสงบและยามปฏิบัติราชการสนามค่ะ